สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำชุดเดรส เป็นสีรุ้งเนาะลายสีรุ้ง ทีนี้บุผาถัก ก็ถักมาเป็นชุดกระโปรงค่ะ ก็สีสดใสดี ใส่เป็นลายตาข่ายง่ายๆค่ะ ลายตาข่ายง่ายๆ ก็มาแนะนำท่านผู้ชมว่าเผื่อท่านผู้ชมจะถักใส่บ้างนะ จะถักใส่เหมือนของบุผาอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถักมาเป็นชุดกระโปรงทรงตรงๆเนี่ยค่ะทรงตรงๆนะตัวใหญ่ๆหน่อย ตัวใหญ่ๆทีนี้ว่า ใส่ออกมาแล้วก็สวยดีนะคะ สวยดีนะ ภาพรวมสวยดี อันนี้ตัวบุผาเองนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่แต่ว่าบุผาถักยาว เพราะไหมเสียดายไหมนะ ถ้าจะตัดทิ้ง ทีนี้ไหมเนี่ยค่ะ สั่งมาจาก Lazada ม้วนละ300 ทั้งตัวนะคะหมดไป2ม้วน 2ม้วนนะคะ เพราะม้วนเขาใหญ่ค่ะ ม้วนใหญ่ ตัวไหมเนาะเนี่ยค่ะ มาแนะนำท่านผู้ชมว่าลายสีรุ้งนะคะ พอเราถักออกมาก็สวยดี ก็เป็นลาย สีสดใสนะ สีสดใส ใส่เป็นชุดทำงาน ใส่เป็นชุดลำลองไปไหนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มาให้ท่านผู้ชมดูว่า เวลาเราถักง่ายๆ ด้วยลาย ด้วยไหมสีรุ้งอย่างเงี้ยค่ะ ถักง่ายๆนะ มันก็สวยได้เนาะ ก็สวยได้เนี่ยค่ะ ให้ดูตัวเสื้อ นี่นะคะ บุผาก็ทำเป็นคอกลมแต่คอจะลึกมาหน่อย แต่หลายท่านผู้ชมอาจจะทำเป็นคอปาดก็ได้ค่ะทำเป็นคอปาดหรือคออะไรแล้วแต่เราก็ได้นะ แล้วแต่เราทีนี้แขนบุผาเนี่ยค่ะ ก็เอาแขนอยู่ประมาณ4ส่วน แขน4ส่วนนะ สีออกฟ้าตรงแขนเนี่ยค่ะ ก็เติมไหมข้างนอกเข้าไปไหมวีนัสอันนี้นะคะ สีเขียวสีฟ้าได้เป็นไหมของวีนัสเพิ่มเข้าไป จริงๆไหมของเขาหมดแค่ตรงนี้ ทีนี้ว่าเอาให้มันพอดีเสื้อนิดนึงค่ะ ก็เลย นะคะมาแนะนำท่านผู้ชมข้างในก็จะเป็นซับในสีดำเนาะ เนี่ยค่ะ ลองทำกันดูว่าลายที่เป็นลาย เป็นไหมสีรุ้งอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นสีในไหมม้วนหนึ่งอะค่ะเขาจะมีหลายสีนะคะ อยู่ในคือเหมือนว่าเขาทำมาก็ดีนะคะ เราไม่ต้องมาผสมสีนะ คือเขาจะทำสีออกมาเลย แต่ว่ามันไหมมันจะแพงหน่อย เป็นไหมพรมนะคะ เป็นไหมพรม เป็นไหมพรมวันนี้ เนี่ยค่ะบุผาเห็นแล้วสวยดี คลิปนี้ไม่ได้มาสอนถักนะคะ เอาลายนี้มาแนะนำท่านผู้ชม เพราะว่านี้เป็นลายตาข่ายง่ายๆค่ะ การถักก็คือเราก็พันหัวเข็มอะค่ะ1ครั้งพอ1คอเนาะเว้น2โซ่ นะคะปักเป็นหลักไป ถักจากของบุผานี่ถักจากคอลงมานะคะ ถักจากคอลงมาแล้วก็มาต่อถักจากคอแล้วก็ไล่ลงมาแล้วก็มาเป็นวงแขนนะคะถักต่อลงมา แต่เราจะถักจากตัวขึ้นถักจากชายขึ้นก็ได้ค่ะทีนี้ตอนแรกนะบุภาถักเป็นเสื้อทีนี้ไหมมันยังไม่หมดเหลือม้วนหนึ่งก็เลยถักมาเป็นกระโปรงก็สวยดีค่ะ ก็ไว้ใส่แบบใส่ทำงานก็ใส่ได้ก็ใส่แบบเราก็หาซับในตัวยาวๆไว้ใส่ข้างใน สีดำข้างในซับในจะเป็นสีดำค่ะ เผื่อท่านผู้ชมจะอยากถักไว้ใช้นะถักไว้ใช้นะคะบุภาว่า ก็สวยดีนะสวยดี อันนี้ไซส์ถ้าตกไซส์ก็ประมาณ XL นะคะเพราะบุภาสูง168นะสูง168น้ำหนักก็ประมาณตอนนี้น้ำหนักขึ้นก็72ค่ะน้ำหนัก72นะคะ เนี่ยค่ะ ก็น้ำหนักก็ไม่เบาทีเดียวก็แต่ว่าด้วยเสื้อตัวใหญ่นะมันก็พลางทำให้เราดูไม่อ้วนเท่าไหร่ ดูไม่อ้วนนะเดี๋ยวตอนนี้ท่านผู้ชมก็คลิปนี้ไม่ได้มาสอนนะไม่ได้มาสอนไม่ได้มาไอ้นี่ก็เพียงแต่ว่าจะมาแนะนำว่า วิธีถ้าถักอย่างเงี้ยค่ะต่อแขนต่อคอทำไงนะแนะนำด้วยคำพูดแต่ไม่ได้มาถักให้ดูนะคะคลิปนี้เนาะเพราะมันเป็นลายที่ง่ายๆค่ะ ไหมบุภาใช้ไหมเนี่ยค่ะที่สั่งจาก Lazada ค่ะเนี่ยค่ะขนาด พอดีว่าไม่ได้ถ่ายไว้ก่อนหน้านั้น ไม่ได้ถ่ายไว้ทีนี้สั่งเข้ามาม้วนละ300ค่ะม้วนละ300แต่ม้วนใหญ่นะคะสังเกตว่าเนี่ยค่ะที่เขาใส่ไหมม้วนใหญ่ เพราะว่า ชุดเนี่ยที่ตัวใหญ่ๆนะคะ เนี่ยค่ะขนาดมันประมาณนี้เลยถ้าเผื่อใครจะอยากถักเนาะสั่งใน Lazada นะคะก็มีอยู่ยี่ห้อนี้นะคะเป็นไหมสีรุ้งเลยสีรุ้งเลยเนี่ยค่ะบุภาสั่งมาใช้แค่2ม้วนเองค่ะ2ม้วนนี่คือได้ตัวใหญ่มากเลยนะคะ2ม้วนเนี่ยค่ะลายตาข่ายนะคะได้ตัวใหญ่มากถ้าคนตัวเล็กอะม้วนเดียวบุภาว่าก็เอาอยู่คือแบบสั้นหน่อยแล้วทำตัวเล็กหน่อยค่ะม้วนเดียวก็เอาอยู่นะถ้าคนน้องไซส์ S ไซส์ M อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำเป็นแบบกระโปรงสั้นหน่อยอย่างเงี้ยค่ะใช้แค่ไหมม้วนเดียวก็พอ เข็มบุภาใช้เข็มเบอร์3เบอร์4นะคะใช้เข็มเบอร์3เบอร์4ถักตอนนี้นะ เนี่ยค่ะมาแนะนำท่านผู้ชมว่าใช้ไหม ยี่ห้ออะไรยี่ห้อนี้นะคะยี่ห้อนี้นะแนะนำให้ด้วยเลยเป็นไหมสีรุ้งค่ะ เข็มก็เบอร์3เบอร์4ทีนี้เวลาถักเนี่ยค่ะเวลาถักของบุภาเนี่ย ก็ ถักจากตัวนะ เราจะถักจากตัวขึ้นไปก็ได้ค่ะจากตัวขึ้นไปก็ได้ อันนี้บุภาต่อพอดีว่ามาต่อ เวลาถักอะค่ะ ก็ถักโซ่ไปใช่ไหมคะแล้วก็ พันหัวเข็ม1ครั้งพันหัวเข็ม1ครั้งนะคะเว้น2โซ่ เว้น2โซ่แค่นั้นเองค่ะนะคะ แต่รอบเนี้ยบุภาก็เอาใหญ่เหมือนกันนะ ความกว้างมันนะคะ ความกว้างของตัวเสื้อเนี่ยก็อยู่ประมาณ50เซนได้เอ้ย50นิ้วได้50นิ้วนะคะ กว้างอยู่นะ เดี๋ยววัดให้ดูเผื่อหลายท่านผู้ชมหลายคน จะอยากถัก อ๋ออยู่ ความกว้างอยู่ที่24นิ้วนะคะความกว้างอยู่24นิ้ว ความกว้างของตัวเสื้อค่ะของตัวกระโปรงค่ะอยู่ที่24นิ้ว เนี่ยจะเป็นลายตาข่ายสวยนะคะ พอเรารีดมันจะยืดหน่อยหนึ่งนะคะพอรีดจะยืดหน่อยหนึ่ง จะรีดนิดนึงแต่ตรงคอเนี่ยบุภาใช้ไหมอื่นนะไหมไม่ใช่ไหมของเขา ใช้ไหมของไอ้ยี่ห้ออื่นมาทำคอ ตอนแรกมันถัก มันหมดเนาะ ส่วนตัววงแขนเนี่ยค่ะ วงแขนถ้าใครแขนเล็กก็เอาเล็กหน่อยก็ได้ค่ะเวลาต่อออกมานะคะเนี่ยค่ะต่อตรงรอยจุดนี่นะคะนี่ค่ะตรงจุดอย่างนี้นะเวลาต่อออกมา ถักต่อออกมา ก็เอาวงแขนถ้าใครเอาแขนพอดีก็ได้นะคะไหมนี้นิ่มนะไหมนี้นิ่ม ไม่คันค่ะไหมนี้นิ่มไม่คัน มันจะฟูๆหน่อยมันจะฟูๆแต่พอเรารีดมันจะยุบลงนิดนึง ยุบลงนิดนึงนะคะแต่ของบุภาเนี่ยเอาแขนก็ไม่ได้ใหญ่มาก ก็เอาให้แบบใส่สบายๆก็เป็นวงแขนเนี่ยค่ะ ตัวดอกนะ นี่นะคะตัววงแขนนะ นี่นะคะ พอถักตรงนี้เห็นสีเขียวไหมคะ สีเขียว เนี่ยค่ะบุภาเอาเข้าตรงวงแขนนะคะบุภาเข้าลึกอยู่เหมือนกันเพราะตอนแรกเนี่ยเราถักตัวกว้างใช่ไหมคะความกว้างของตัวเสื้อเนี่ยมันกว้าง ก็เลยเข้ามาตรงนี้5ช่องเลยค่ะตรงนี้นะคะเข้ามาเป็นวงแขนใน5ช่องเลยแล้วก็ถักขึ้น ไปข้างบนถักขึ้นไปข้างบนพอเวลาเราถักอ่ะเราก็วนสีนะคะอย่าลืมว่าวนสี มันมีแผ่นหน้าแผ่นหลังใช่ไหมคะเวลาทำสีอ่ะ เพราะไม่งั้นสีมันจะไม่ตรงกันเราก็กะเอาค่ะกะเอาตรงทำสีจะสังเกตว่า แผ่นหน้าแผ่นหลังตรงนี้ได้3ตรงนี้ได้เยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะสีของมันเองนะเพราะว่าเราพอมาถักข้างหน้าเสร็จใช่ไหมคะไปถักด้านหลัง เราก็กะเอากะไหมเอาค่ะว่ามันจะ กี่รอบนะ เพราะว่าไหมมันเขาสลับสีกันนะคะเวลาเราถัก ทีนี้ตรงคอเนี่ยค่ะเราจะต้องขึ้นแผ่นหน้าแผ่นหลังใช่ไหมคะบุภาก็ใช้ถักแผ่นหน้าสมมติแผ่นหน้าไป2รอบ แล้วไปที่เหลือ ก็ไปถักแผ่นหลัง3รอบอย่างเงี้ยค่ะกะเอา ก็สังเกตว่ารอบมันก็จะไม่เท่าพอมันมาเจอสีม่วงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเราก็กะให้มันอยู่ด้านหน้าด้านหลังแต่ว่า มันอาจจะไม่เท่ากัน ตรงคอเนี่ยเราก็ไล่สี พยายามให้มันสีด้านหน้าด้านหลังให้มันเหมือนกันค่ะ พอถักกะเอา พอมาถึงตรงนี้ตรงคอนี่บุผัก ทำเป็นคอเหมือนคอสี่เหลี่ยมก่อนนะคะคอสี่เหลี่ยมนะ คอสี่เหลี่ยม แล้วค่อยมาถักเก็บเป็นตัว X รอบอะค่ะ ตรงคอเนี่ยบุผักขึ้นมาจากตรงนี้นะคะตรงนี้ ตรงนี้ตรงคอใช่ไหมคะเนี่ยค่ะตรงแถวนี้นะ แถวนี้ตรงนี้คอนะคะแล้วถักขึ้นไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 9รอบ9รอบนะคะตรงคอเนี้ยบุผาถักขึ้นไป9รอบค่ะ ถักหลักขึ้นไปเนี่ย9รอบ แล้วก็ตรงบ่า นี่ ที่เป็นหลัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12หลัก จากวงแขนมา เป็นคอนี่นะคะบุผาใช้12หลักอันนี้บุผาใส่เสื้อผ้า XL นะ XL XL ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ส่วนด้านหลังเนี่ยบุผาไม่ล่นนะไม่ล่นด้านหลังเนี่ยถักมาชนเลยถักจนถึงคอเลยค่ะ ไม่ล่นตรงคอเพราะว่าเราล่นตรงข้างหน้าเนี่ยเยอะแล้ว ทีนี้ตรงหัวไหล่บุผาก็ต่อแบบตัว X แบบนี้ค่ะต่อแบบตัว X แบบนี้ตรงหัวไหล่นะ เพราะว่าถ้าชนกันเรามาร้อยจะใครจะร้อยเข็มก็ได้ค่ะ หรือจะถักต่อกันก็ได้แต่บุผาทำแบบนี้ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะแล้วแต่เรา เนี่ยค่ะคอมันก็ จะเป็นคอกลมที่แบบไม่ชิดคอเท่าไหร่ มันจะลงลึกนิดนึงลงลึกนิดนึงนะคะตรงคอนะ ลงลึกนิดนึง เนี่ยค่ะส่วนตัวแขนเนี่ย ถ้าสมมติท่านผู้ชม จะเอาวงแขนเล็กใช่ไหมคะเราก็กะ เอาจริงๆอันนี้อยู่ที่เรานะคะว่าเราจะเอาวงแขนเท่าไหร่จะเอาแขนแบบพอดีตัว ถ้าอย่างสาวๆเอาแขนแบบพอดีตัวก็ได้แต่ของบุผาเนี่ยจะทำเป็นหลวมๆค่ะทำเป็นหลวมๆชุดตัวนี้เป็นหลวมๆ ทีนี้ว่า มันก็ใส่ได้สองแบบใช่ไหมคะจะใส่แบบตรงๆหรือจะเป็นแบบผูกชาย ถ้าเราผูกเอวก็ได้ค่ะตอนนี้นะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งใส่แล้วเบื่อใช่ไหมคะ ใส่เบื่อใช่ไหมคะเราก็ทำเชือกร้อยไว้ผูกตรงเอวมันก็จะเป็นกระโปรงแบบเหมือนทรงสุ่มนิดนึงอะค่ะมันก็จะดูแบบ อะไรอย่างนี้นะถ้าเราไม่อยากใส่แบบตรงๆอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เราคือเราก็ทำเชือกร้อยไว้ผูกค่ะผูกเอวนะไว้ผูกเอว อย่างเงี้ยค่ะตัวนี้นะ อันนี้ก็ลายตาข่ายก็มีสอนไว้อยู่นะคะของบุผานะมีอยู่เข้าที่วิดีโอค่ะวิดีโอแต่ตัวนี้มันไม่ยากค่ะ เพราะว่า รอบตัวของเราเนี่ยค่ะเราจะเอาขนาดเท่าไหร่แต่ว่าไหมนี้มันจะยืดนิดนึงนะคะพอรีดมันจะยืดนะตอนเราถักเนี่ยมันจะไม่ยืดเห็นไหมคะตรงคอเนี่ยค่ะมันจะตกลงนิดนึงตรงคอเนี่ย มันจะลงคือคอมันจะไอ้นี่นิดนึงมันทำให้เราใส่สบายนะมันไม่ชิดคอนะไม่ชิดคอส่วนแขนเนี่ยค่ะสังเกตวงแขนไหมคะบุผาก็จะหลวมๆนิดนึง เพราะว่าแขนมันมีปีกนะผู้สูงอายุ แขนมีปีกเนี่ยค่ะมันก็ถ้าทำเป็นตรงๆเนี่ยค่ะ ก็ทำให้เราดูซ่อนรูปอ่ะทำให้เราดูเหมือนเราผอมอ่ะจริงๆเราไม่ผอมนะมีพุงค่ะอันนี้ท่าน เป็นผู้ใหญ่ก็ใส่ได้นะคะผู้ใหญ่ผู้สูงอายุก็ใส่ได้ อันนี้บุผาก็จะ58แล้วนะคะอีกไม่กี่วันนี้58แล้ว ก็อายุไม่น้อยแล้วนะคะก็ใส่ได้ ใส่ไป ไหนๆก็ได้ค่ะไปเดินห้องเป็นห้างก็ได้นะคะชุดนี้เราจะใส่รองเท้าแตะก็ได้แต่ถ้าใส่รองเท้าที่มีส้นนิดนึงก็จะดูแบบ ดูดีขึ้นมาหน่อยค่ะก็อยู่ที่รองเท้านะ <laughs> อยู่ที่รองเท้าอันนี้ก็ส้นไม่สูงนะคะส้นนิดเดียว แต่ก็ทำให้ดูเพียวขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนี้ก็มาแนะนำท่านผู้ชมว่าลาย คือเหมือนลายถักง่ายๆนะลายถักตาข่ายทำมาเป็นชุดเดรสชุดกระโปรงก็สวยดี สวยนะคะทำเป็นชุดกระโปรงชุดอะไรนะก็สวยดี ไหมก็ใช้ไหมอันนี้นะคะสั่งจาก Lazada เนาะ แต่ม้วนแพงหน่อยม้วนละ300ถ้าสาวๆไซส์ S ไซส์ M ใช้ม้วนเดียวก็พอค่ะเป็นแขนสั้นใช้แขนสั้นใช้ม้วนเดียวก็พอเป็นชุดกระโปรงเพราะมันม้วนใหญ่ ม้วนใหญ่นะคะอันนี้ของบุพาเนี่ยสองม้วน แต่ต้องเป็นลายตาข่ายนะถ้าลายอื่นอาจจะต้องเปลืองไหม ทีนี้มาแนะนำ ชุดข้างใน อันนี้บุภาซื้อ ยี่ห้อนี้ พอดีเห็นใน Facebook ค่ะเห็นใน Facebook ก็เลยสั่งเขามาเนี่ยค่ะตัวละ200 บาท อันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ของเขานะคะแขนมันก็จะยาวนิดนึง เขาจะมีเหมือนไอ้นี่ข้างในมันจะเปิดผ้ายืดรูปเหมือนประมาณรูปไอ้นี่ไหม นะคะบุผาก็เย็บเพราะว่ามันคือมันแขนมันตกไปนะแขนมันยาวไปหน่อยแล้วเวลาใส่มันเห็นยกทรงค่ะก็เลยเอาแขนขึ้นให้มันเหลือแค่นี้ใส่เป็นซับในค่ะเป็นซับในมันจะยาวพอดีกับอันนี้เลยนะคะ ยาวพอดีกับตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะ จะยาวใส่กับชุดกระโปรงได้เลยตัวนี้นะ พอรีดเรารีดตรงปกตรงคอแล้วใส่สวยค่ะใส่สวย เดี๋ยวจะให้ดู ที่สั่งเผื่อหลายคนอยากจะสั่งนะอันนี้ไม่ได้อะไรจากเขานะคะ <laughs> ต้องบอกว่าไม่ได้อะไรจากเขานะ คือสั่งแล้วก็คือ นี่นะคะเพจอันนี้นะ เนี่ยบุภาเห็น ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยท่านผู้ชมไปสั่งจากน้องคนนี้ก็ได้ในชุดเดรสเนี่ยนี่นะคะเขามีหลายสีค่ะบุภาสั่งมาทั้งหมด8สีสั่งมาทั้งหมด8สีนะคะ ใส่ซับเป็นซับในหรือเป็นตัวลำลองของอันนี้เราได้เลย แต่ว่าถ้าไซส์ คือถ้าไซส์เล็กหน่อยรู้สึกจะ100 กว่าบาทเองค่ะแต่ของบุภาเนี่ยมันไซส์ใหญ่เขาคิด200 บาท ไม่รวมค่าส่งนะเพราะบุภาสั่งมา8ตัว สั่งมา8ตัวแล้วก็ใช้ดีค่ะใช้ดีตัวนี้ใส่นิ่มใส่เป็นชุดนอนได้เลยนะคะบุภาใส่แล้วใส่สบายค่ะมีหลายสีมีครบทุกสีเลยอ่ะ นี่นะคะ ไม่ได้อะไรกับเขานะ <laughs> สั่งของมาไวค่ะรู้สึกโรงงานเขาอยู่โคราช โรงงานเขาอยู่โคราชนะคะอันนี้นะเนี่ยค่ะ ก็เลยมาแนะนำนี่นะคะอันนี้นะ คือถูกใจค่ะตัวละไม่กี่บาทเอง ตัวละ มันถ้าเป็นไซส์เล็กค่ะไซส์เล็กตัวละ100 กว่าบาทแต่ไซส์ใหญ่ของบุภาเอาไซส์ใหญ่มันมีสองไซส์เนาะไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่แต่เขาก็ free size เราบอกขนาดอยู่ แต่ว่าไซส์ใหญ่นะคะก็200 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะ มัน200 กว่าบาทแหละแต่เขาลดให้พอดีซื้อ8ตัว8สีซื้อมา8สีนะคะใส่เป็นซับในของชุดถักได้เลยคือบุภาหาสั่งจาก Lazada สั่งจากอะไรนะคะสั่งมาแล้วทีนี้ว่า มันตัวเล็กอ่ะมันตัวเล็กแล้วใส่ไม่ได้เลย แล้วก็พอมาเจอตัวนี้โอ้พอดีตัวเลยค่ะพอดีตัวว่าจะสั่งเขาไซส์เล็กอยู่ไซส์เล็กลองมาหน่อย เนี่ยค่ะมันของนางแบบไซส์เล็กเนี่ยแต่มันเป็นผ้ายืดเนาะมันเป็นผ้ายืดใส่ได้นะคะทรงสวยค่ะใส่ไปทำงานอะไรได้เลยแล้วราคาถูกมากเลย ราคาถูกมากเนาะเนี่ยค่ะมาแนะนำท่านผู้ชมว่า ถ้าเราใช้นี่ค่ะนี่ราคานี่ราคาให้เขาเห็นนะนี่ให้เห็นนะโฆษณาให้เขาไปด้วยเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปิดเสียงเขาก่อน นี่นะคะ เขาก็จะมีบอก169นะคะของบุภาก็209ใช่ไหมคะเขาลดให้เนี่ยค่ะแต่ว่ามันจะใหญ่หน่อยนะอันนี้บุภาใส่แล้วยังถือว่าตัวเสื้อยังใหญ่อยู่นะคะของบุภาต่อไปบุภาว่าจะสั่งไซส์นี้ไซส์169 บาทเนี่ยค่ะแต่ตัวนี้มันจะออกใหญ่นิดนึงแต่ว่าใส่มันก็สบายใส่เป็นชุดนอนสบายค่ะแต่ว่าจะใส่ตัวซับในว่าจะใส่เป็นตัวเล็กหน่อย เนี่ยค่ะราคาถูกดีนะ ก็มาแนะนำท่านผู้ชมว่า สั่งได้ ถ้าจะสั่งนะคะจะน้องคนนี้เนี่ยนะนางแบบเขาก็สวยๆนะเนี่ยค่ะ บุภาสั่งมา อันนี้ไม่ได้อะไรกับเขานะคะ <laughs> ใน Facebook ค่ะใน Facebook เผื่อท่านผู้ชมจะไว้ใช้เป็นตัวซับในนะคะมาแนะนำ ว่าเราถักของเราแล้วอย่างเงี้ยค่ะชุดยาวๆของเราแต่ว่าถ้ามันยาวเราก็ จะตัดชายหรือว่าจะเย็บขึ้นก็ได้ค่ะแล้วแต่เราบุภาก็จะเย็บขึ้นเพราะมันเป็นตัวในนะ ก็ทำให้เราใส่กับชุดผ้าถักของเราได้สบายค่ะเกิดใครอยากจะใส่เป็นชุดกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะมาแนะนำแขนก็ไม่ได้ยาวมากเห็นไหมคะแขนก็จะไม่รำคาญนะแขนของบุภาก็ไม่รำคาญแต่ถ้าน้องหลายคนเอาสั่งเข้ามาม้วนเดียวม้วน300นะคะเราก็เอาแขนเป็นกระดิ่งก็ได้แล้วก็เป็นชุดกระโปรงมันจะพอดีค่ะแต่อันเนี้ยของบุภาเนี่ยไหม2ม้วนเนี่ยถือว่ายาวนะคะได้ยาวนะเนี่ยคือไหมมันไม่หมดค่ะก็เลยเอาให้จนหมดไหมเลยเสียดายไหมถ้าตัดออกมามันก็ไม่สวยค่ะก็เลยให้มันมาอยู่ในตัวเดียวกันเลย นะคะเนาะ ก็มาแนะนำท่านผู้ชมว่ามันก็สวยดีทำออกมาแล้วค่ะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะคลิปนี้ไม่ได้สอนนะเพียงแต่ว่าเอาตัวที่เรา ลายถักของเราที่เป็นลายง่ายๆนะคะแล้วก็เลือกไหมมาเนาะมาทำดูมาใส่ดู ทำไว้ใส่ไว้ใช้ก็ได้ค่ะอันนี้ถักได้เร็วค่ะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วถ้าคนถักไวๆนี่ก็น่าจะประมาณ2วันก็เสร็จแล้วค่ะ ถักไว้เวลาใส่บุภาว่าสวยดีนะสีสวยดีก็หาซับในเนี่ยค่ะซับในเหมือนที่แนะนำเนี่ยค่ะราคาถูกเนาะ ไม่แพงไม่แพง นะคะก็ไว้ใช้ของเราได้ เนาะถ้ายังไงก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ